นี่ก็อยู่ที่โครงการ IDEO Rama9 Asoke นะครับ พาดูห้องแบบ two bedroom นะครับ 71 ตารางเมตรนะครับ เป็นห้อง simplex นะครับ ที่ไซส์ค่อนข้างใหญ่นะ อ่ะ ส่วนแรกเลยเข้ามาถึงจะเจอ living room กับ dining room ที่มันอยู่ต่อกันนะครับ ก็ถือว่า ห้อง scale size ใหญ่นะ 71 ตารางเมตร two bedroom นี่ถือว่าใหญ่เลย นะครับ แล้วเราก็ได้โซฟาขนาดใหญ่นะฮะ ระยะดูทีวีนี่คือถือว่าแบบว่า เหลือเฟือแบบสุดๆนะครับ ตรงนี้เราก็มี built-in ตู้ทีวีให้ มี built-in ตู้โชว์ ด้วยนะฮะ แล้วก็ กินข้าวนะครับ โต๊ะทานข้าวเนี่ยก็ได้ถึง 6 ที่นั่งเลยนะครับ แล้วก็โต๊ะทานข้าวเนี่ย มันก็อยู่เชื่อมต่อกับ ระเบียงนะ ก็มีการเพิ่มกระจกเงานะ ตรงนี้ผมมีเพิ่มกระจกเงาให้ มันก็จะทำให้ห้องมันดูโปร่งดูโล่งขึ้นอีก นะครับ ถัดมาโซนครัวนะครับ ครัวนี่ถือว่า เป็นครัวที่ใหญ่เลยนะ ครัวยาวเฟื้อยเลยนะครับ ก็จะเป็นครัวแบบว่าทำอาหารได้จริงจังนะฮะ ต่อเนื่องเลยนะ ยาวมากเลย ไล่มาตั้งแต่ตู้รองเท้านะครับ ตู้รองเท้ายันตู้ครัวนะ ใหญ่เลยนะครับ เป็นห้องที่คือถ้าอยากได้ห้องใหญ่ๆ วาง space ได้ดีๆเนี่ย ตรงนี้เลยนะฮะ ตู้เย็นเขาวางไว้ตรงนี้นะ ตู้เย็นก็วางแบบ side by side ได้เลยนะ ตู้เย็นก็ขนาดบิ๊กบึ้มนะฮะ ส่วนห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็ห้อง master เนี่ยได้เป็นห้องหัวมุมนะครับ ก็คือได้กระจกสองฝั่งเลยนะ ฝั่งตรงนี้ ฝั่งตรงนี้ ที่ปลายเตียงก็เป็นกระจกเข้ามุมด้วยนะฮะ นี่เป็นกระจกเข้ามุมนะ อันนี้มองวิวไปที่ทางด่วนนะ วิวก็สวยเลยนะ วิวมักกะสัน วิวทางด่วนอะไรเงี้ย นะครับ โอเค ห้องนอนนะครับ ได้เตียง king size นะครับ เตียง king size ใช้งานได้จริงจังนะฮะ มีเหมือนเป็นตู้ slash โต๊ะแต่งหน้านะ ก็อยู่ด้านนี้นะ ระยะเดินรอบ เตียงนี่คือเยอะมากนะ ผมเดินแล้ว โอเคเลยนะครับ ถัดมานะครับ ตู้เสื้อผ้าที่เขาให้นะ ก็ สีหน้าบานเลย ตู้เสื้อผ้าก็ขนาดใช้ได้เลย ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ขนาด ดีนะ โซน shower นี่ใหญ่มากเลยนะครับ มีระยะเดิน มีกระจกนิรภัย กั้นให้นะครับ โอเค ถัดมา เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนเล็กนะ ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับ ตรงทางเข้านะ ก็จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมี shower ด้วย นะครับ สำหรับห้องนอนเล็กนะครับ ห้องนอน2นะ จริงๆขนาดไม่เล็กนะ ขนาดก็คือ วางเตียง queen size ได้ แต่ห้องตัวอย่างนี้เขาวาง 3 ฟุตครึ่งให้นะฮะ อันนี้วางแบบว่า สบายๆนะครับ พื้นที่เหลือเยอะมากนะฮะ แล้วตู้เสื้อผ้าก็ให้มา3หน้าบานนะบานใหญ่เลย นะครับ supply พวกแบบ two bed ในโซนพระราม 9จริงๆมี demand นะ ผมมีไปฟัง agent มา เขาอยากได้กันห้องใหญ่ๆแบบนี้แหละนะครับ ถ้าซื้อ ลงทุนปล่อยเช่าก็ดีนะครับ หรือถ้าอยู่เองก็ ตารางเมตรหนึ่งยังไม่แพงมากนะฮะ ได้ห้องใหญ่อย่างนี้ผมว่าคุ้มค่าดีนะ โอเค